ขออนุโมทนาบุญคุณโยม อภิสรา ภัทรประสิทธิ์ ยายสมเพียร โพธิตา คุณโยม แพทย์หญิง จรรยพร เจียมเจริญกุล และครอบครัว คุณโยมจริญญา เจตจิราวัฒน์ คุณโยมอรุณนุช อิสะ คุณโยมที่อุทิศให้คุณพ่ออุดม ว่องขจรกิจ คุณโยมกิติศักดิ์ คุณกิติชัย วิบูลย์มา คุณโยมรณกร คงจิตวิทยา ที่รับเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสามเณร วันที่ 15-21 ธันวาคม ปี พ.ศ. 2567 ลูกพระลูกเณรโรงเรียนวัดป่าเเม่จริมโสภิตาราม ขออนุโมทนาสาธุมา ณ โอกาสนี้ด้วย สาธุ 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 ขออำนาจบุญบารมีธรรมทั้งหลาย ขออานิสงส์แห่งการเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเพลสามเณร ขอให้คุณโยมทั้งหลาย มีตบะเดชะพลวะปัจจัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยกุศล ขอให้สัมฤทธิ์ผล ดังที่มุ่งมาดปรารถนา ตั้งใจไว้ดีแล้วทุกประการเทอญ สาธุ ยะถาวาริวหาปูรา ปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสันตุ มาเตภวันวันตะราโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง